ชอบเกงใน
กางเกงตัวนี้ไปไหนแล้ววะ
นี่ผมชอบเกงใน
มันไม่อยากได้เซตนี้ใช่ไหมของกั๊กไม่ใช่อันนี้
เอ๊ะ
สี่เหรอ
กั๊ก
ใครเอาเกง
พายจัดไปไวเป็นชุด เกมความเร็วที่เกมนี้เราจะมาจัดเซตเสื้อผ้ากัน มีกันทั้งหมดคนละ 6 เซตนะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นเกมที่เล่นได้ปาร์ตี้นะ 2-8 คนใช้เวลาประมาณทั้ง 10 นาทีเท่านั้นเอง ที่กล่องอ่ะเขียนว่าแนะนำตั้งแต่อยู่ 8 ปีขึ้นไปถึงว่า 7 ขวบเนี่ยก็น่าจะเริ่มเล่นได้แล้ว ในกล่องตัวนี้เป็นกล่องแบบนี่นะเป็นแบบฝาแบบเป็น magnet แบบนี้นี่เปิดปุ๊บเวลาปิดมันจะแบบหนึบเข้าไว้เลย เป็นเกมที่เขาบอกว่าเป็นเกมขายดีอันดับหนึ่งใน Amazon เลยนะโหหน้าตาจิตจานขนาดนี้ ตัวเกมอะค่ะก็มันจะมีเสื้อผ้าอย่างเงี้ยหลากหลายเลยหลายแบบมากๆเลยนะ โดยที่ตัวเนี้ยเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยเนี่ยความพิเศษของเขาคือจะมีน้องกางเกงช้างอันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเสื้อผ้าแต่ละแบบเนี่ยมันจะมีเซตของเขาก็คือหนึ่งแบบเนี่ยจะมี4สีเนาะหรืออย่างเช่นอาจจะมีแบบถุงเท้าอย่างเงี้ยเซตถุงเท้าอย่างเงี้ยก็จะมี4สีแต่ระวังนะ เพราะว่าในเกมอ่ะมันจะแสบตรงที่บางทีอ่ะมันจะมีความคล้ายกันนี่เห็นปะเอ้ยอันนี้มันเป็นถุงเท้า ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้คือเซตเดียวกันถ้าอย่างเงี้ยเป็นถุงเท้าข้อสั้นอย่างนี้เซตเดียวกันเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราจับคู่เกิดเราจับเซตแบบนี้นี่คือคนละเซตนะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ในเกมอ่ะมันก็จะมีแบบเจ้าการ์ดอย่างเงี้ยเยอะเลยนะคะ โดยที่วิธี set up เริ่มต้นเนี่ยมันจะมีบอกที่ฝากล่องแล้วแหละว่า เล่นกี่คนสมมุติอย่างเช่นเดี๋ยวในเกมนี้เดี๋ยวหญิงจะเล่น4คนเพราะนั้นเนี่ยเขาให้หาจำนวนชุดอย่างเงี้ยทั้งหมด25ชุด25ชุดคืออะไรก็อันนี้คือ1ชุดและอย่างเงี้ย2ชุดอย่างงี้3ชุดนะคะ set up 4คนก็คือเอามาทั้งหมด25ชุดแล้วเดี๋ยวเอาการ์ดทั้งหมดมาสลับกัน หลังจากที่เราได้การ์ดออกมา25ชุดแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยมาสับรวมกันหมดเลยนะแล้วแจกเป็นกองกองค่ะ กองหนึ่งเนี่ยจะแค่4ใบ จะแจกจนหมดกะหมดเลยนะโดยที่เดี๋ยวผู้เล่นคนแต่ละคนเนี่ยจะได้การ์ดเนี่ยเริ่มต้นนะคะคนละ6กอง อย่างเงี้ยเป็นกองเริ่มต้นของหญิง ซึ่งเมื่อแจกการ์ดครบแล้วนะคะ จะมีการ์ด4ใบเหลืออยู่บนโต๊ะพอดีนะคะนี่อันนี้จะเป็นกองการ์ด6กองของหญิงนะเกมนี้เป็นเกมความเร็วค่ะ เราจะพยายามแบบหยิบเราอาจจะต้องหยิบการ์ดขึ้นมาทีละกองนะแล้วก็มองหาเสื้อในเซตของเราซึ่งตอนนี้ดูดิมันไม่เข้าเซตกันเลยใช่ป่ะเราอาจจะต้องเอาแบบเอาเสื้อผ้าแบบไหนก็ได้อะซึ่งจะต้องจับเซตให้ได้ใช่ไหมคะโดยที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเล่นพร้อมๆกันเกมนี้เป็นเกมความไวนะโดยที่หญิงอาจจะต้องหยิบขึ้นมาเนี่ยถ้ากองนี้หญิงยังไม่อยากสลับเนี่ยหญิงจะเปลี่ยนกองก็ได้แต่ไม่สามารถหยิบ2กองขึ้นมาพร้อมกันได้นะคะ สมมตินับ1 2 3บอกเริ่มปุ๊บหญิงก็จะดูของหญิงแล้วว่าแบบอุ้ยหญิงมีอะไรอย่างเช่นอันเนี้ยอุ้ยอันนี้หญิงอยากได้เสื้อสายเดี่ยวหญิงเอาจะทิ้งตัวไหนก็ได้แต่ต้องสลับอุ้ยแต่ว่าอันนี้เสื้อชบาก็ match เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเอาทีหลังหญิงอาจจะทิ้งอย่างนี้แล้วก็หยิบอ่ะอันนี้ได้แล้วแล้วหญิงอาจจะจำไว้ก่อนว่ามีเสื้อชบาอยู่นี้ใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรเราก็อาจจะหยิบกองอื่นเพื่อจะหาอุ้ยนี่ไงมีถุงเท้า มีกางเกงเหมือนเราก็อาจจะแบบโอ้ยตัวนี้ลงไปเดี๋ยวเพื่อนอาจจะได้งั้นเปลี่ยนใจเอานี้ดีกว่า ทิ้งอันนี้แล้วก็หยิบอันนี้ไปเราก็อาจจะแบบอุ้ยจำได้อันนั้นมีเสื้อชบาแต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เราก็จะเปิดอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆสลับเราสามารถสลับกองไปกองมาได้นะคะยกตัวอย่างเช่นสมมติตอนหลังอะอย่างกองเนี้ยดูดิโหแบบแย่มากเลยมันไม่มีอะไรตรงเลยใช่ป่ะหญิงอาจจะแบบโอเคหญิงเอาเก็บเสื้อชบามาก่อนเพราะหญิงจำได้ว่าเดี๋ยวหญิงมีเสื้อชบาแล้วหญิงก็อาจจะกลับมาเสื้อชบาอยู่ไหนเอาไม่ใช่กองนี้ ชบาอยู่ไหนอยู่กองนี้หญิงก็จะแบบอุ้ยเอาเสื้อชบา ทิ้งไว้ก่อนเพราะเราจำได้ว่าเรามีแล้วเราก็เก็บขึ้นมาแล้วเราก็เนี่ยเกมมันก็จะเป็นเกมความเร็วแบบนี้ค่ะสลับกันเล่นไปเรื่อยๆแต่ลองคิดดูดิเราจะทำแบบนี้4คนพร้อมกันเพราะฉะนั้นอ่ะกองตรงกลางบางครั้งอ่ะมันก็จะแบบทับกันไปทับกันมาเนี่ยแต่ว่าแบบทุกคนคือต้องแลกได้ทีละใบนะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่หญิงอ่ะได้ครบเซตยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ากองเนี้ยหญิงได้เสื้อใส่เดี่ยวอ่ะครบ4ตัวเมื่อไหร่นะคะสมมติว่า4ตัวปุ๊บนะหญิงก็จะหงายกองนั้นวางทิ้งไว้เลยเพื่อจะรู้ว่าแบบเอ้ยเสร็จแล้วนะกองหนึ่งใครเสร็จ6กองก่อนชนะกติกาไม่ยากใช่ปะแต่เดี๋ยวไปดูตอนเล่นกันว่าแบบจะขืนเคร่งแค่ไหน
เกม พาย เราจะมาทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันกันนี้กันนะครับเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย
เราตัวเก่งอันดับหนึ่งแล้ว
ตัวเก่งอันดับหนึ่งคุณหญิงและ น้องอิง
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่มีอะไรจะเสียน้องอิงไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ นุก
ค่ะ
มามืด
เขาเรียกว่ามามืด
มามืดนะครับใส่ชุดดำด้วยมืดเลยทีนี้
เลย
นี่ผมต้าครับ
ตาไม่ถึงครึ่ง
สามคนที่บอกมาผมบอกเลยว่าไม่ถึงครึ่งผม จบเกมนี่ปั๊บผมเสร็จ6เขาเสร็จ2พอ
อ๋อโอเคครับ
บอกเลยว่าฉายาต้าไม่ถึงครึ่งอ่ะ
ไม่ได้มาเล่นๆ
ไม่ได้มาเล่น
ๆ
หรือพี่ต้าจะได้แค่3ไม่ถึง
เอาครับทุกคนเอามือไว้เอามือจับไว้
1
1 2 3วืบมาแล้ว
ชิงก่อนได้เปรียบ
เปลี่ยน
น้องอิงบัง
ขูดก่อนได้เปรียบ
บังเป็นกลวิธี ถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้า
ดูนะครับ
ทำไมมันไม่ค่อยจะเจออะไรเลย
เก่งไหน
เก่งไหน
เที่ยวเก่งในอ่ะเก่งใน
แล้วมันมีจะไปมีปัญหากางเกงในทำไมอ่ะ
น่าเกลียดอ่ะ
ปล่อยเกงวอร์มปล่อยเกงวอร์ม
เกงในเกงไหนเกงใน
น้องอิงนำไปแล้วครับ 1-0
เฮ้ย
สมชื่อเด็กไม่มีอะไรจะเสียครับ
มีคำชมเหรอ
ฟังดูแปลก
ๆเราวิธีของเราคือต้องกักไว้ก่อน กักก่อนได้เปรียบ มั้ง
ตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ตาไม่ถึงครึ่ง
กางเกงตัวนี้มันเหมือน
ตัวเดียวกันไหมเนี่ย
มัน
เอ๊ะ
น้องเองเมื่อกี้มีการเอาแขนมาเปลี่ยนนะมาเปลี่ยนนะ
มันเหลือสาม
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งชุดหนึ่งชุด
พี่ตามไม่ถึงครึ่งจริงครับ
ไม่ถึงครึ่งจริงๆด้วยตอนนี้
ยังไม่ได้อะไรเลยครับ
มันอยู่ไหนเนี่ย
คุณหญิงครับมาน้ำเนิบเหมือนกันครับได้หนึ่งอัน
สองแล้วสองแล้ว
สองแล้วครับ
เกงในผมชอบเกงใน
กางเกงตัวนี้ไปไหนแล้ววะ
ผมชอบเกงใน
แปลกๆว่ะ
พี่ตาเกงในว่ะ
ตาเกงกี่ฉายาเนี่ย
ตาตอนนี้เป็นตากางเกงในไม่ถึงครึ่ง
ทำไมชื่อมัน
ยิ่งยาว
ยิ่งฟังยิ่งดูไม่ดีเลยโอ้ยมันไปไหนหมดเนี่ย
ยิ่งประหลาด
ขำไม่ไหวแล้ว
มันตัวเดียวกันไหมเนี่ยคนละตัวอีกโอ้ย
บังบังบัง
ไปไหนหมดเนี่ย
ใครเก็บกางเกงช้าง
ได้2 เซตแล้ว
ไปไหนเนี่ย
เหมือนจะเจอแล้วก็กางเกงช้างอยู่ไหน
3 เซตแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนมือยังไม่ว่าง
นี่เอาแล้วครับ
เหนื่อยแล้วนะ คนละตัว มันอยู่ไหนเนี่ย
น้องอิงไม่มีอะไรจะเสียครับ
อะไรอะอะไรอะ
ได้3 นะครับ
มันไม่อยากได้เซตนี้ใช่ไหมของกักนะ
ไม่ใช่อันนี้3แล้ว
โอ้ยสามแล้วเหรอ
ไม่อยากได้อันนี้อ่ะ
โอ้ยเก่งไหนผมชอบ
แปลกๆว่ะ
แม่ลูกได้คนละ3นะครับ
สี่แล้วจ้า
นี่
สี่แล้วจ้าสี่แล้วจ้า
โอ้ยยังไม่ได้เลยอ่ะ รอบนี้แยกอ่ะ
สี่แล้วจ้า
อยากได้อันนั้นน่ะ
สามแล้วสาม
รอบนี้
พี่นกส่ง
แล้ว
เปลี่ยนดีกว่า
นกส่งเรามาเทส
สามแล้ว
ส่งเรามาเทส
รอบนี้นุก
ใครเอากางเกงช้างอยู่ใช่ไหม
อะไรอ่ะอยู่ไหน
ใช่
นะครับขึ้นแท่น4อีกแล้ว
1 2 3ปล่อยมาแล้ว
โอเคพี่ตาปล่อยให้พี่ตาปล่อยให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ลุยเหลือเซตเดียวเหลือเซตเดียว
อะไรอะไร
ใครหยิบวะ
เหลือเซตเดียว
เอาไปไหนอะ
โอ้ยเขาเหลือเซตเดียวแล้ว
เขา5แล้วเขาเหลือเซตเดียวแล้วไขกักเขา
ปล่อยดีๆ ปล่อยดีๆอยู่ไหนหมดเนี่ย
ไปไหนอะ
ต้องกักไว้ก่อน
ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา
ขอกักไว้ก่อน
เกมวอร์มอยู่ไหนเนี่ยจะเอาเกมวอร์ม
เอาเร็วเร็ว
ไม่เอาไม่เอาตัวนี้
ไม่เอา
ตาได้เท่าไหร่แล้ว3
3 4แล้วก็3 3 3เฮ้ยอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเขาครบแทบครบเซตแล้วนะ
โอ๊ะครบแล้ว
เฮ้ย
เออเอ๊ะ
4 เหรอ
ไข่กักเนี่ย
ใครเอาเกมวอร์มไปไหนเนี่ย
เราเล่นอะไรอยู่วะ
เอาละครับ
หนูมีกางเกงวอร์มแต่หนูไม่ปล่อยแน่นอน
งง
ทำไม
เอ้ยเอาแล้วก็ดีก็ทิ้งดิก็ทิ้งเลย
เร็ว ครบแล้ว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 พี่ตา
โอ้โหปล่อยถูกอันซะด้วย
โอ
พี่ตาพี่ตา
โอ้โห
้ย
โอ้โห ปล่อยถูกอันซะด้วย
ไม่ได้มาง่ายๆสม
แบบนี้ครับตอนนี้
ชอบท่ามากเลย
มง
ใครได้เท่าไหร่ครับอันนี้ได้
สองเอง
2ครับมืดจริงๆครับ
มามืดๆเลย
6 อีกได้ 4
สี่เมื่อกี้ตาเมื่อกี้พี่นุกชนะนะ
มืด มืดมน
นี่ผมได้ครึ่งแล้วเนี่ยนี่ผมได้ครึ่งจริงๆนะเนี่ย
ตานี้โดนแกล้ง
ได้3
โอ้ยอย่างน้อยก็ถึงครึ่ง
ตาเมื่อกี้นุกชนะนะแต่อันนี้คือโดนแกล้ง
โอ้โหแล้วปล่อยถูกอันซะด้วย
เอาอีกกี่เซต
หาอะไรไม่เจอเลย
ใคร
สี่เซต 3เซต
เอา ใครเอาเกมวอร์มไปไหนเนี่ย
6เซต
รอบนี้แม่ลูกมาครับ
โอ้ นี่อยากได้เกมวอร์ม
โหน่าจะเปลี่ยนอ่ะนี่กางเกงวอร์ม
เนี่ยแหละ
หาอันนี้อยู่
ตาไม่ถึงครึ่งครับ
ไม่ใช่ใช่น้องอิงเอาเกมวอร์มผมครึ่งนึงผมได้สาม
ตามไปถึงครึ่งครับ
นี่เขาไม่ถึงครึ่ง
ตามไปถึงครึ่ง
mission ไม่ complete เลยอ่ะจะเก็บกางเกงช้างเอาเมื่อกี้น้องอิงมากักอ่ะ
นี่ไง
ผมชอบเกงในไงบ้าง
นี่ไง
พี่หากางเกงช้างอยู่
โอ้ยพี่ดอก
สลับกันอยู่ อยู่นี่เอง
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ